PodcastTheMotive.
รังสรรค์สังคมตื่นรู้ กระตุ้นการขบคิดของคน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ผมอันวาขอต้อนรับสู่พอดแคสต์ Patani ทู Minutes Podcast รู้จักปัตตานีในสองนาที หลังๆก็ห่างหายกันไปบ้างนิดหนึ่งและก็สองนาทีมันก็ไม่มีอยู่จริง ครับผมพอดแคสต์ ในบรรยากาศที่เพิ่งผ่านการเลือกตั้งอบจ.ทั้งนายกและก็สมาชิกโดยเฉพาะบรรยากาศการเลือกตั้งในพื้นที่ปาตานีชายแดนใต้ และโดยเฉพาะอีกในจังหวัดนราธิวาสซึ่งดุเดือดเข้มข้น เป็นสงครามตัวทายตัวตายตัวแทนของพรรคการเมืองพูดอย่างนั้นก็ได้เรามาพูดถึงวัฒนธรรมการเลือกตั้งในพื้นที่เราจะเห็นว่าการ ตื่นรู้ของคนในพื้นที่ผมกำลังพูดถึงคนในพื้นที่ปาตานีในจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาส แล้วก็คิดว่าคงไม่ได้มีความต่างอะไรมากกับพื้นที่อื่น แต่พอมาพูดถึงพื้นที่นี้ที่มีวัฒนธรรมภาษาและก็ศาสนาที่ต่างกันกับ เหนืออีสาน ก็กลางของไทย วัฒนธรรมการเลือกตั้งท้องถิ่นของปัตตานีเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ได้ผูกโยงไปกับการเมืองส่วนกลางหรือพรรคการเมือง แต่ในช่วงหลังๆความสัมพันธ์ของคนที่ลงโดยเฉพาะนายกอบจ.มีแบ็คหลังหรือผู้สนับสนุนเป็นพรรคการเมืองตัวแทนพรรคการเมือง อยู่ข้างหลังเพิ่มมากขึ้นและก็เห็นได้ชัดโดยเฉพาะเวทีการเมืองอบจ.ที่นราธิวาสมันน่าสนใจ ปัตตานีการเมืองท้องถิ่น มีความสำคัญกับพื้นที่นี้ไหมสำหรับผมมันก็มีความสำคัญณตอนนี้เราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะเลือกนายกอบจ.ที่ไม่ใช่เลือกผู้ว่านะครับเราสามารถเลือกนายกอบจ.มาบริหารท้องถิ่นของเราได้โดยเฉพาะในภาพรวมของทั้งจังหวัดและเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนายกอบต.หรือว่าเทศบาลได้และก็ช่วงหลังๆเราจะเห็นว่า คนรุ่นใหม่ๆคนที่ทำงานภาคประชาสังคมเริ่มให้ความสนสนใจในการลงสมัครทั้งเป็นนายกท้องถิ่นและก็สมาชิกท้องถิ่นอบต.เทศบาลเพิ่มมากขึ้นมีการพูดถึงนโยบายเมื่อตัวเองได้รับตำแหน่งพร้อมที่จะพัฒนา พื้นที่อย่างเช่นเศรษฐกิจฐานรากการศึกษาและก็การฟื้นฟูอัตลักษณ์ ของคนในพื้นที่วัฒนธรรมการเลือกตั้งของคนในพื้นที่ที่นี่ยังคงมีความสัมพันธ์ในเชิงเครือญาติเครือข่ายและก็ชุมชน ยังแน่นอยู่ สิ่งเหล่านี้มันมีบทบาทใครมีญาติเยอะ มีสิทธิ์ที่จะได้รับเลือกแต่ช่วงหลังๆ เม็ดเงินก็สำคัญ โดยเฉพาะในการเลือกตั้งท้องถิ่นพื้นที่ไหนที่มีการเขาเรียกว่ายิงได้มากขึ้นเนี่ยยิงที่หมายถึงการจ่ายตังค์ได้มากโอกาสที่จะชนะก็ได้มาก บวกกับการมีเครือญาติมากก็มีโอกาสเช่นเดียวกัน อีกประเด็นที่น่าสนใจในอัตลักษณ์ความเป็นมลายูมุสลิมบางครั้ง มีการใช้หลักการศาสนาในการหาเสียง คนรุ่นใหม่เริ่มตั้งคำถามกับแนวคิดการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเพิ่มมากขึ้นเรียกร้องความโปร่งใส ในระบบการเลือกตั้งเพิ่มมากขึ้น ผมคิดว่าความหวังของการเมืองปาตานีในระดับท้องถิ่นแม้จะมีอุปสรรคมีความท้าทายเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ประชาชนคิดว่ายังคงมีความหวังอยู่ กับการเลือกตั้งท้องถิ่น โพลหนึ่งของโปรเจกต์ซามอซามอคำถามสุดท้าย ที่ถามเกี่ยวกับ อบจ.คำถามสุดท้ายถามว่า คุณอยากจะเลือกตั้งผู้ว่าของตัวเองหรือไม่ เก้าสิบเอ็ด จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าอยากจะเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดของตัวเองเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่สามารถบอกได้ว่าคนพื้นที่ยังคงสนใจในความเป็นประชาธิปไตยโดยเฉพาะ การบริหารจัดการตนเอง ในพื้นที่ปาตานีแห่งนี้ ครับผมนี่คือข้อมูลสั้นๆเรามาเจอคุยกันต่อ ใน Patani two Minutes Podcast รู้จักปาตานีในสองนาทีสำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Podcast, The Motive.
รังสรรค์สังคมตื่นรู้ กระตุ้นการขบคิดของคน